เรื่องความสวยไม่เคยแพ้ใคร เปิด แปด ซุปตาร์ไทย ติดอันดับผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม จัดโดย ที ซี Sandel ซึ่งมีกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญและนักวิจารณ์อิสระ มาวิเคราะห์และจัดอันดับให้ถึง หนึ่งร้อย อันดับทั่วโลก แต่เราสาวไทยจะได้อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ อันดับที่ เก้าสิบแปด ฟรีนสโรชา นักแสดงสาวสวยชาวไทยวัย ยี่สิบห้า ปี ที่โด่งดังมาจากซีรีส์วายแนวหญิงรักหญิง อย่างเรื่องทฤษฎีสีชมพู จนกลายเป็นขวัญใจแฟนๆซีรีส์อย่างมากมาย เธอเคยเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบหก เข้ารอบหนึ่งใน สิบห้า คน และได้รับรางวัลตำแหน่งหุ่นสวยสุขภาพดี โดยก่อนหน้านี้เธอมีความฝันอยากเป็นพิธีกร เพราะจะได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ในขณะที่ตอนนี้กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง และน่าจับตามองอย่างมากอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงไทย อันดับที่ แปดสิบ อิงฟ้าวราหะ สาวสวยดีกรีนางงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ผู้ที่เคยออกมาเปิดเผยชัดเจนว่าเธอนั้นคือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ปัจจุบันอิงฟ้าเป็นนางงามที่มีความสามารถครบเครื่อง ทั้งร้อง เต้น การแสดง แถมงานก็ยังฮอตจ่อคิวเรียงกันยาวๆ เป็นสาวที่มักด้วยเสน่ห์ที่ผู้หญิงด้วยกันยังต้องตกหลุมรัก อันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด วีโอเลต วอเทีย นักร้องสาวลูกครึ่งไทยเบลเยียม ศิลปินและนักแสดงมากความสามารถอีกหนึ่งคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทยมามากกว่า สิบ ปี โดยแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดร้องเพลงอย่าง The Voice Thailand ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักร้องเต็มตัว โดยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ทักษะการแสดง และความสามารถที่หลากหลาย จนวีนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ได้รับการยอมรับอย่างมากในวงกว้าง และมีแฟนคลับติดตามอย่างมากมายทีเดียว อันดับที่ ห้าสิบสี่ เบกกี้ ริเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง นักแสดงลูกครึ่งสาวไทยอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่แม้ช่วงชีวิตวัยเด็กไม่ค่อยอาศัยอยู่ที่เมืองไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอดูแตกต่างจากบรรดาเพื่อนฝรั่ง ก็เห็นจะเป็นการติดตามละครและดาราไทย กระทั่งกลายเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ ให้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงและกลายเป็นนักแสดงอยู่ตอนนี้ ซึ่งเบกกี้ก็เป็นที่รู้จักอย่างมากจากซีรีส์เรื่องทฤษฎีสีชมพูที่ประกบคู่กับฟรีนสโรชาและเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่คว้าใจแฟนๆได้อย่างล้นหลาม อันดับที่ ห้าสิบ มินนี่ จีไอดอล ศิลปินสาวไทยที่ไปโด่งดังไกลระดับสากล เธอนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ อย่าง จีไอดอล ภายใต้ต้นสังกัด Cube Entertainment ผู้ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ และมักจะทำให้ผู้ฟังเข้าไปอยู่ในภวังค์เสียงร้องอันมีเสน่ห์ของเธอ พร้อมทั้งความสามารถทางด้านการแต่งเพลง เธอก็วาดฝีไม้ลายมือไว้อย่างมากมายอีกด้วย และนอกจากความสามารถทั้งหมดนี้เธอก็ยังเป็นสาวสวยหน้าตาน่ารักจนมีแฟนๆติดตามและชื่นชอบเธออย่างมากมาย อันดับที่ สามสิบ สอน อดีตสมาชิกวง ซี แอล ซี เป็นหนึ่งในนักร้องและนักแสดงเกาหลีใต้สัญชาติไทย ที่ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีเป็นหลัก ซึ่งเธอนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ชนะรายการ K-pop Star Hunt ซีซั่นที่ หนึ่ง และต่อมาได้เป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ในชื่อ ซี แอล ซี ภายใต้ต้นสังกัด Cube Entertainment แต่เวลาผ่านไปเธอก็ได้ออกจากวงและกลายเป็นศิลปินเดี่ยว และเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีความสามารถครบเครื่องอย่างมากในวงการบันเทิงเพลง จึงทำให้เรานั้นได้เห็นผลงานจริงๆของเธอออกมาให้ได้รับชมอยู่เรื่อยๆ อันดับที่ สิบสี่ ลิซ่า แบล็คพิงค์ ไอดอลสาวเกาหลีใต้สัญชาติไทย หนึ่งในสมาชิกวง แบล็คพิงค์ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้สังกัด วาย จี Entertainment ซึ่งปัจจุบันลิซ่าตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเดี่ยวกับต้นสังกัด โดยต้องยอมรับว่าเธอนั้นเป็นศิลปินที่มากความสามารถ ทำได้ทั้งร้องเต้นและแรปรวมไปถึงการคว้าสถิติโลกมาครองได้ถึง แปด ครั้ง จนถูกยกย่องจาก Guinness World Record ให้เป็นศิลปินเดี่ยวแห่งปีและประวัติศาสตร์ รวมไปถึงเธอก็ยังมีใบหน้าที่สะสวย จนติดอันดับสาวหน้าสวยมาแล้วหลายเว็บไซต์ทีเดียว อันดับที่ หก ลูกหนังสีตรา อดีตสมาชิกวงไฮคี ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการเคป๊อปจากการที่ไปเดบิวต์ที่เกาหลีใต้ในนามวงไฮคี ภายใต้ต้นสังกัด จี แอล จี แต่สุดท้ายเจอดราม่าถาโถม จนต้องถอนตัวออกจากวง และเดินทางกลับมาทำงานที่ประเทศไทย หากพูดถึงความสามารถ เธอเป็นสาวสวยที่ได้พ่อตัวสรัญยูมาแบบเต็มๆ เพราะเป็นสาวที่เก่งรอบด้าน สามารถพูดได้ทั้งหมด สี่ ภาษา ได้แก่ไทย เกาหลี อังกฤษ และจีน ซึ่งนอกจากการร้องเต้นและการแรปแล้ว เธอก็ยังมีทักษะในด้านการแต่งเพลงอีกด้วย บอกเลยว่าสาวคนนี้ครบเครื่องทั้งความสามารถและหน้าตาเลยจริงๆ